はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเจ้าสิ่งที่อยู่ด้านขวาตรงนี้กันเลยนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่ถูกเรียกว่า Myenin เจ้าตัว Myenin นะครับ มันจะเป็นวัตถุที่อยู่ใน tier เดียวกับพวกไอเทม Gathering ก็คือเป็นพวกแร่ผักผลไม้อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นไอเทมที่มันจะมีการ respawn ในทุกวันกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันคือตัวสว่านที่มันจะมีการรับเรื่องเกี่ยวกับตัวแร่เอาไว้ และเราก็สามารถมาทำการตีมันได้เพื่อที่จะรับเรื่องเกี่ยวกับตัวแร่ต่างๆมา แล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์เนี่ยนั่นก็คือมันจะเป็นตัว Photon Chunk ขั้นที่ 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีการได้รับจากการที่เรามาเก็บเจ้าสิ่งนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเก็บเนี่ยก็คือต้องทำการโจมตีมันนั่นเองนะครับทำการโจมตีมันจนกระทั่งเลือดหมดหลอด ก็จะสามารถทำลายมันได้ แล้วก็จะได้รับเรื่องของตัวไอเทมมานั่นเองนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Myenin เนี่ยมันมีเลเวลเยอะถึง 70 กันเลยนะครับ หมายความว่าถ้าหากใครที่เลเวลยังไม่ถึงประมาณสักเลเวล66 ขึ้นไปเนี่ย ก็จะเป็นแบบว่ามันจะเกิดอาการ defense ก็คือเราจะไม่สามารถทำการโจมตีมันเข้านะครับ คือถามว่าตีเข้ามามันก็ตีเข้านะ แต่ว่ามันตีเข้าแค่ทีละหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเลือดของมันเนี่ยมีแบบเป็นหลักหมื่นกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าหากจะให้แบบตีทีละหนึ่งเนี่ยผมว่ามันเสียเวลามากเกินไปแล้วก็เผลอๆอาจจะไม่ได้รับเรื่องของตัวไอเทมกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นว่าใครที่เลเวลยังไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยก็ยังไม่ต้องมาตีเจ้าสิ่งนี้กันละกันนะครับแล้วก็สำหรับตัว Myenin ใน patch ตอนแรกนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ทางฝั่งของแอริโอนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีตรงนี้ 1 จุด แล้วก็ถัดมาด้านทิศเหนือก็จะเป็นบริเวณภูเขาข้างบนด้านซ้ายตรงนี้ แล้วก็ถัดมาจะเป็นบริเวณตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยจะอยู่ที่ตรงบริเวณตรงกลางหุบเขาที่แบบเป็นโค้งแบบเหมือนกับเป็นวงกลมนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเนี่ยมันจะเป็นบริเวณถ้ำที่อยู่ทางทิศใต้ของฝั่งแอริโอนะครับ คือในตอนนี้เนี่ยมันอยู่แค่ฝั่งของแอริโอเท่านั้นนะ แต่ว่าในอนาคตก็อาจจะมีการเพิ่มในส่วนของฝั่งเขตทะเลทรายรีเทมหิมะคุวาริสุหรือว่าภูเขาไฟลาวาอาสุเทียเนี่ยก็อาจจะมีการเพิ่มอีกทีนึงภายหลังกันด้วยนะครับ แต่ว่าใน patch ตอนแรกนี้จะมีแค่4จุดนี้เท่านั้นนะครับทีนี้เรามาลองตีมันดูกันดีกว่านะครับ ก็ทำการโจมตีมันไปเลย ซึ่งการโจมตีก็คือใช้อะไรก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเลือดมันเยอะมากเห็นปะการโจมตีที่แบบแทบจะไม่เข้าอ่ะ <laughs> นี่ขนาดกด skill อะไรไปแล้วนี่แบบว่าโอ้โห เลือดมันลดนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับปึ้งโอเคมาทำลายปุ๊บเราก็จะได้รับเรื่องของตัวไอเทมมานะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Photon Chunk ขั้นที่ 2 มีแร่ Monotite อะไรนะ มี Terrasite เอย Hextite อะไรพวกนี้ก็คือจะมีการสุ่มแร่ทุกอย่างที่มีในเกมตอนนี้ แล้วก็จะมีไฮไลท์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Photon Chunk นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ rare drop เรื่องเกี่ยวกับตัว rare drop นะครับ มันก็จะมีผลต่อเจ้าสิ่งนี้เหมือนกันนะซึ่งถามว่าใครที่อยากจะได้ของเยอะๆเนี่ย ก็สามารถกด rare drop เพื่อที่จะรับเรื่องของตัวไอเทมเพิ่มเติมกันได้นะครับอันนี้คือจุดแรกที่อยู่ทางทิศตะวันตกของฝั่งแอริโอนะครับ ทีนี้ไปดูฝั่งที่เหนือกันบ้าง และนี่ก็เป็น Myenin ที่อยู่ทางฝั่งทิศเหนือของแอริโอนะครับแล้วก็เมื่อกี้นี้ลืมพูดไปอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งพวกนี้นะครับจะอยู่ที่ว่ามันจะเป็น4ตำแหน่งนี้ แต่ว่าเรื่องของตัวจุดที่มันจะอยู่เนี่ยมันจะไม่ได้ตายตัวเสมอไปนะ คือมันอาจจะมีการย้ายตำแหน่งไปบ้าง แต่บริเวณของมันเนี่ยจากที่สังเกตมา 2 วันมันอยู่ตำแหน่งที่ใกล้ๆกันเสมอเลยนะครับ อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยมันจะประมาณสักประมาณตรงแถวนี้ แต่วันนี้เนี่ยก็ย้ายมาตรงนี้กันแล้วนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งเนี่ยมันจะไม่ได้แบบเป๊ะๆในทุกวัน แต่ก็จะมีการขยับไปบ้าง แต่ก็อยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันอยู่คนละที่ไปเลยแล้วเราหาไม่เจอ ก็สามารถให้ตัว mark เนี่ยช่วยสแกนได้นะครับ ถ้ามาดูที่ส่วนของตัว Active Sonar แล้วก็อันข้างล่างสุดเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Myenin ก็คือสามารถให้ตัว mark ช่วยในการสแกนหาเจ้าสิ่งนี้กันได้นะครับ เพราะฉะนั้นว่าในอนาคตมีการเพิ่มพื้นที่ใหม่เข้ามา หรือว่าก็อาจจะมีการย้ายตำแหน่งไปเลย ก็สามารถใช้ตัว mark เนี่ยช่วยในการสแกนหากันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่2นะเราก็ทำลายมันทิ้งไปเลย ทาดาได้มาบ้าง ได้ Photon Chunk ขั้นที่ 2 แบบ B มา แล้วก็มีโดโลไมต์มี Trinite Hexite แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับตัว Photon Scale กันด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่ 2 นะ แล้วก็ทีนี้จุดที่ 3 ก็ขอเป็นบริเวณตรงกลางของแอโรก็คือจะเป็นภูเขาตรงนี้นะครับ และนี่ก็เป็นตำแหน่งของ Myenin จุดที่ 3 ที่ตรงกลางของฝั่งแอเรียลนั่นเองนะครับ ก็คือจะอยู่ที่บริเวณตรงกลางของภูเขาที่แบบเป็นเสี้ยวจันทร์แบบนี้นะครับ เราก็สามารถมาทำการเก็บมันได้ก็ทำการโจมตีไปเหมือนเดิม ได้อะไรมาบ้าง มี Photon Chunk ขั้นที่ 2 แบบ A มีแร่ Monotite มี Aethertite Hexite แล้วก็มี Photon Scale กันด้วยนะครับแล้วก็ทีนี้จุดที่ 4สำหรับจุดที่ 4 ตรงนี้นะครับ มาอยู่ทางทิศใต้ของฝั่งแอโรใช่ไหมแต่ว่ามันอยู่ที่บริเวณถ้ำที่มีเต็นท์อยู่นะครับ ก็จะเป็นตามนี้ และนี่ก็เป็น Myenin จุดที่ 4 ที่อยู่ทางฝั่งทิศใต้ของแอเรลนั่นเองนะครับ ก็คือจะอยู่ที่บริเวณถ้ำข้างใต้ตรงนี้กันเลยนะเราก็สามารถทำการโจมตีแล้วก็เก็บของมากันได้นะครับและนี่ก็จะเป็นตำแหน่งทั้ง 4 จุดที่เราสามารถเจอ Myenin ได้ในฝั่งของแอริโอนะครับได้มาบ้าง ก็จะมีตั้งแต่ตัว Photon Chunk ขั้นที่ 2 แบบ B มีตัวแรกโดโลไมต์ Trinite Pendirite แล้วก็ Photon Scale กันด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของที่เราจะมีการได้ก็คือจะเป็น Photon Chunk ขั้นที่2เนี่ยหลักๆเลย 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับแร่ที่จะเป็นการสุ่มทั้งหมดที่มีในเกมตอนนี้นะครับและนั่นก็เป็นข้อมูลของตัว Myenin นะครับซึ่งเป็นสว่านที่จะมีการขุดทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวแร่แล้วก็จะเป็นสิ่งที่แบบเป็นไฮไลท์ก็คือเป็น Photon Chunk ขั้นที่2นะครับแล้วก็สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมก็ขอเริ่มจากตัว task หรือก็คืองานนะครับสำหรับ NPC ข้างๆคนนี้นะครับจะมีชื่อว่าชูราฟุโตะ NPC ชูราฟุโตะนั้นจะเป็นคนที่ให้เรื่องเกี่ยวกับงานที่เหมือนกับเป็นบทแนะนำบทฝึกสอนเกี่ยวกับตัว Myenin นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นงานตัวนี้ก็เป็นงานตัวนี้นะครับจะมีเงื่อนไขที่ว่าให้เราไปทำลายตัว Myenin เนี่ยอย่างน้อยๆสัก 1 จุดก็ถือแบบเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับส่วนของรางวัลเนี่ยก็คือจะเป็นเงิน 1,000 เอเมเซนต้าแล้วก็ EXP อีก 750,000 EXP กันเลยนะครับซึ่งก็จัดว่าให้ EXP ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ ซึ่งงานตัวนี้เป็นงานที่เราสามารถทำแยกลายตัวละครกันได้นะครับ เพียงแต่ว่าทำได้แค่ตัวละครละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานแบบเป็นไกด์ฝึกสอนเกี่ยวกับตัว Myenin แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัว Myenin นะครับ มันจะมีการรีในทุกๆวันใช่ไหมซึ่งเวลารีเนี่ยก็จะเท่ากับไอเทม Gathering ตัวอื่นกันเลยนะครับ ก็คือจะเหมือนกับพวกผักผลไม้อะไรพวกนี้ ก็คือเวลารีเนี่ยถ้าหากว่าเป็นฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ จะรีเวลาตี 2อันนี้เป็นเวลาไทยนะครับ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นเวลาตี 2ที่จะมีการรีเรื่องของตัวไอเทม Gathering ส่วนฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global จะเป็นเวลา 1 ทุ่มไทยนะครับ ก็จะเป็นเวลาที่จะมีการรีเซ็ตเรื่องของตัวไอเทม Gathering ในแต่ละวัน แล้วก็จะรวมไปถึงตัว Myenin ที่เป็นสว่านอันนี้กันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวสว่าน Myenin ที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น patch ในช่วงแรกๆนะ ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีการเพิ่มเติมตำแหน่งเพิ่มเติมเข้ามาก็เป็นได้ หรือไม่ก็อาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาอีก เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเข้ามากันต่อไป ถ้าหากว่ามีการอัปเดตเข้ามาแล้วก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน